จะเป็นเงาตามตัววันที่แสงนำทางในเส้นทางที่เดินก้าวไป คนที่มีจุดหมายยังมีลมหายใจเส้นชัยอยู่ไม่ไกลเกินฝัน คนที่มีความหวังคนที่มีพลังต้องสร้างฝันด้วยแรงที่มี แม้ต้องเหน็ดเหนื่อยสักเพียงใด จะก้าวไปไม่ยอมแพ้ เงาชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงเรื่องธุรกิจแน่นอนครับ ทุกธุรกิจย่อมมีการลงทุน และที่สำคัญครับ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง แน่นอนเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ยิ่งเป็นใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร ซึ่งถือว่าตลาดการแข่งขันนั้นสูงมาก แต่ในช่วงนี้ผมไม่ได้นำเสนอเรื่องราวเฉพาะธุรกิจเท่านั้น แต่จะนำเสนอเรื่องราวของคนคนหนึ่ง ซึ่งคิดนอกกรอบ กล้าทำ กล้าลงทุน และที่สำคัญ เขากล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองถนัด ในวัย ยี่สิบเก้า ปี เพียงเท่านั้น นั่นก็คือคุณณัฐพงศ์ พงษ์ภักดีกุล คุณชายรัชดา เต็นท์รถมือสองครับ
เอ่อแรกเริ่มเลยนะครับที่ผมมาเปิดธุรกิจเต็นท์รถมือสองเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเราเริ่มจาก แรกๆเลยคือเราเราเริ่มเอามาขายจากที่บ้านเราก่อนซื้อมาทีละคันสองคันมาลองขายคือเราคิดอย่างนี้ครับคือเราตอนนั้นเราเริ่มมีเงินเงินเก็บแต่เรามีไม่เยอะ เราก็แบบอ่ะมีอยู่สักก้อนหนึ่งเราก็ลองเอามาซื้อรถแล้วเรามาขายเออมันได้กำไร พอมันได้กำไรเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็น่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถทำเสริมได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเองอ่ะผมก็ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของแบบว่าค้าขายแต่คือในเรื่องของธุรกิจรถเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้เต็มตัวแต่พอผมเริ่มทำได้สักประมาณ สามถึงสี่ เดือนเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคแต่ทีเนี้ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือเงินทุน ถ้าเงินทุนเรามีแค่นี้แล้วเราเมื่อไหร่จะโต เราทำอยู่แค่นี้แล้วเราเมื่อไหร่จะจะมีสักทีแต่ด้วยความที่ผมเป็นคนที่มัธยัสถ์คือแบบว่าเราเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะ เก็บของรอมริบคือไม่ค่อยใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ค่อยอะไรคือแบบว่าได้กำไรมาแล้วก็เก็บเก็บเล็กผสมน้อยจนแบบว่ามีก้อนนึงแล้วก็มาซื้ออีกคันนึงจนแบบว่าเราก็เริ่มทำบวกกับว่าเราทำงานทำงานแบบเป็นลูกจ้างรายเดือนอะปกตินั่นแหละครับเดือนนึงก็แค่หมื่นสองแต่ว่าเราก็เอาตรงนั้นใช้ก็ใช้น้อยเก็บเอามาเก็บ ไหนจะแบบว่ามีเงินอีกก้อนหนึ่งส่วนหนึ่งเราก็เอามาผสมจนแบบว่า เราก็มาขายได้สามคันสี่คันเดือนหนึ่งเดือนละสามคันมั่งเดือนละสองคันมั่งซึ่งแบบว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยช่องทางเนี้ยมันเป็นไปได้ แต่ทีเนี้ยมันติดมันติดที่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจมันเต็มที่ ทำเกี่ยวกับเรื่องของตัวรถอย่างจริงจังคือหมายถึงว่ายอมออกยอมออกจากงานที่บ้านเพื่อที่มาทำธุรกิจส่วนตัว จนเรามาถึงณจุดเนี้ย เรายอมควักทุนหายืมหากู้ทุกอย่างคือแบบว่าเราเราคิดแล้วแหละว่าธุรกิจเนี้ยมันเป็นธุรกิจที่เราต้องการมันเป็นธุรกิจที่ใจเรารัก เราคิดว่ามันมันใช่แล้วสำหรับเราเราเลือกเราเลยเลือกที่จะลงอย่างเต็มร้อย ก่อนหน้านี้อะครับโอ้โหก่อนหน้านี้ผมทำก็คือเป็นธุรกิจของครอบครัวครับเป็นธุรกิจร้านอาหารเป็นร้านหมูสะเต๊ะเสวยที่อยู่ที่ประชาสงเคราะห์ซอยหนึ่งเนี่ยแหละครับก็คือเป็นร้านของคุณแม่คุณพ่อที่เขาขายมานานแล้วขายมาแบบสามสิบปีแล้วแต่ผมเป็นคนที่แบบว่าพ่อแม่ปลูกฝังปลูกฝังให้เรารู้จักค้าขายผมขายผมขายของตั้งแต่ผมอายุสิบห้า ขายอายุสิบห้าคือผมแบบว่าผมขายพวกหนังสือการ์ตูนนะครับเล่มละห้าบาทสิบบาทเอามากองขายเอาหนังสือคุณพ่อก็ไปหาหนังสือมือสองแล้วมาให้เรากองขายผมก็มากองขายอยู่ริมถนนริมถนนมืดๆนั่นแหละครับก็ขายได้เป่าลูกโป่งขายอันละห้าบาทได้อย่างนั้นนะครับผมก็เริ่มจากธุรกิจแบบนั้นผมเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะขยันเก็บเงินจนแบบว่าคุณพ่อก็มามามีร้านอาหารที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยที่ที่ประชาสงเคราะห์หนึ่งเนี่ยครับก็คือเป็นร้านอาหารหมูสะเต๊ะข้าวหน้าเป็ดที่เป็นพอมีร้านใหญ่ขึ้นมาปุ๊บเราก็ยังมีพื้นที่ผมก็มาขายพวกน้ำแข็งใส มาขายพวกน้ำแข็งใสถ้วยละสิบบาทสิบห้าบาทก็ขายตอนนั้นก็อายุประมาณสิบแปด สิบเก้าก็เริ่มกับขายเก็บเก็บไปเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยคือเราก็มามองว่าเฮ้ย พอเราเริ่มยี่สิบเริ่มยี่สิบห้าแล้วเรามีครอบครัวเราจะทำยังไง เราจะอยู่แค่ตรงนี้เหรอเราจะรอเราจะรอหวังน้ำบ่อหน้ารอคุณพ่อคุณแม่ไม่ทำแล้วเรามาทำเหรอซึ่งถ้าเกิดถึงวันนั้นเมื่อไหร่อะครับ ที่เราจะแบบโตในธุรกิจของเราเอง ชีวิตคนเรามันไม่ได้อยู่แค่กรอบสี่เหลี่ยมมันต้องอยู่นอกกรอบ การที่เราอยู่นอกกรอบเราสามารถที่จะเลือกทำอะไรก็ได้ตามที่ใจเราต้องการเราต้องถามใจเราก่อนว่าเราอยากจะทำอะไร เราโอเคที่ตรงไหน แล้วเราก็เลือกที่จะทำมันถ้ามันไม่สำเร็จ next ไม่สำเร็จผ่านไป อย่างน้อยๆคือการที่เราได้ ได้ผ่านไปตรงนี้สิ่งที่มันผิดพลาดมันคือการเรียนรู้ ผมมองในเรื่องของการผิดพลาดคือการเรียนรู้ต่อชีวิตเพราะว่าชีวิตคนเราไม่มีหรอกครับโรยมาด้วยกลีบกุหลาบมาถึงได้โอ้โหมาถึงปุ๊บทำอะไรก็คือได้เงินได้ทองแบบมหาศาลไม่ใช่ครับคนเราต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกันแต่คนเรามีมีทุนชีวิตที่เท่ากันครับทุนชีวิตคือหมายถึงว่าคนเรามีมือมีสมองเหมือนกัน การศึกษาผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เรียนสูงแต่เรามีแนวคิดที่ว่า เฮ้ยการที่ว่าเราจะทำให้มันสำเร็จอะ เราต้องมองจากคนที่อะไรคนที่เขาสำเร็จกว่า คนที่เขาสำเร็จกว่าเขาทำให้เรามีแรงบันดาลใจ การที่เรามีแรงบันดาลใจมันจะทำให้เรามีไฟในตัวเรา พอเรามีไฟในตัวเราปุ๊บมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตวันหนึ่งอ่ะมันไม่ได้มีแค่ว่าเฮ้ยตื่นมากินข้าวตกเที่ยงเราก็ไปเล่นกับเพื่อนตกเย็นเราก็แบบเข้าบ้านตกกลางคืนเราก็นอนชีวิตแบบนั้นคือมันเป็นชีวิตวัยเด็ก วันนี้เราอายุเท่าไหร่ และเราจะต้องทำงานอีกเท่าไหร่ กว่าเราจะได้หยุดการทำงานของเรา เราจะต้องทำอีกนานแค่ไหน เราจะถ้าเกิดว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่าเราเป็นธุรกิจส่วนตัวก็จริง เราจะหยุดได้เมื่อไหร่ เราคิดว่าเราจะหยุดที่อายุเท่าไหร่ห้าสิบ หกสิบ แล้วเราใช้ชีวิตมั่นปลายชีวิตโดยการให้รางวัลกับชีวิตไปแล้วได้หรือเปล่า แนวคิดของผมผมคิดว่าเป้าหมายเป้าหมายคือสิ่งสำคัญมากที่จะทำให้ผมสำเร็จหรือจะทำให้ผมมีแรงผลักดันเพราะว่าหนึ่งการที่ว่าผมทำธุรกิจเนี่ย โดยการที่ว่าเราซื้อมาขายไปขายธุรกิจรถเราทำธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะธุรกิจที่แบบว่าเป็นเงินเล็กเงินน้อยเราก็เลือกที่จะทำเราเป็นคนที่ขยันเก็บอยู่แล้วเราไม่เคยหมิ่นเงินน้อยเราไม่เคยคอยวาสนา เราไม่คิดหรอกว่าวันข้างหน้าเราจะล้มเหลวหรือเปล่าแต่เราคิดแค่ว่าวันข้างหน้าเราทำยังไงให้สำเร็จและทำยังไงให้มันสักเซสที่สุด คือ เราอาจจะไม่มีรายได้ที่มากกว่าคนอื่นเขาหรือเราอาจจะไม่มีแบบว่าสิ่งที่แบบโอเคกว่าคนอื่นเขา แต่ว่าวันนี้ถามว่าผมสิ่งที่ผมสร้างขึ้นมาเราภูมิใจพ่อแม่เราภูมิใจที่ว่าเราได้ทำธุรกิจของเราด้วยตัวเราเองโดยที่ว่าเราสามารถคิด คิดเองทำเองออกแบบเองและเราก็สำเร็จด้วยตัวเราเองโดยที่ทางคุณพ่อคุณแม่ก็ก็มองเป็นกำลังใจให้เรา ท้อท้อทุกครั้งครับท้อตลอด ท้อถามว่าท้อไหมท้อมาก ธุรกิจรถทุกวันนี้ถามว่ามันเป็นธุรกิจที่เอาง่ายๆครับตลาดล่างอะ ยังแย่เลยครับ แล้วตลาดกลางตลาดบนจะเป็นยังไงครับจริงๆแล้วเราก็ท้อนะแต่แค่ว่าถามว่าสิ่งที่เราท้อเราไม่เคยถอย สิ่งที่เราท้อเรามองถึงปัญหาปัญหาเกิดจากอะไรเศรษฐกิจเศรษฐกิจทุกวันนี้เป็นยังไงเศรษฐกิจอยู่ในค่อนข้างที่จะแบบว่าอยู่ในแนวโน้มที่แย่ ไม่เหมือนแต่ก่อนค้าขายดีทุกอย่างดี แต่ปัจจุบันเนี่ยคนจะซื้อจะใช้ก็ค่อนข้างที่จะต้องคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนก่อนที่จะซื้อจะใช้แต่รถยนต์เนี่ยมันเป็นปัจจัยสี่ครับคือคนจะต้องมี ทุกคนจะต้องใช้แต่แค่ว่าเราเองอ่ะจับจุดตลาดได้ถูกหรือเปล่า เราจะขายรถอ่ะขายรถให้กับคนกลุ่มไหน ขายรถให้กับกลุ่มคนที่เขามาทำงานคนที่เขาทำธุรกิจ คนที่เขาต้องใช้ในการเดินทางชีวิตประจำวัน แล้วถามว่าเราจะขายได้มันต้องเกิดจากอะไรบ้าง หนึ่ง สินค้าเราดีไหม สอง ราคาเราถูกไหม สาม คุณภาพเราโอเคไหม สี่ การดูแลเอาใจใส่กับลูกค้าล่ะเราเรามีพอแล้วหรือยัง ถ้าสี่สิ่งนี้มีธุรกิจไหนก็สำเร็จหมดครับ เพราะเราใส่ใจ เพราะเราใส่ใจกับหน้าที่การงาน เราใส่ใจกับลูกค้า เรามองลูกค้าเหมือนกับพี่กับน้อง เราดูแลเขาเหมือนกับพี่กับน้อง เขาก็จะรู้สึกว่าเออ การที่เขามาซื้อรถกับเราเนี่ย เขารู้สึกว่า เอ้ย เขาโอเค ทีเนี้ยสิ่งสิ่งเหล่านี้ครับ มันเป็นสิ่งที่มันไปบอกต่อแล้วครับ คือลูกค้าพอซื้อรถไป ลูกค้าบอกว่ารถที่เนี่ยถูกและดี ไม่ถูกไม่ดีได้ไงครับ เอาง่ายๆครับ ผมกล้าขายรถอะในราคาที่เป็นราคาเดียวกับราคาที่พ่อค้าเขามาตัดกัน หมายถึงว่าอย่างพ่อค้าเนี่ยปกติซื้อราคาตัวนี้ ผมแค่ตั้งเพิ่มขึ้นมาแค่นิดเดียวเองครับ ไม่ได้เพิ่มแบบเยอะแยะ หรือว่าเอาง่ายๆคือยังไงของเราก็ถูกกว่าที่สุดในตลาด เราถึงยืนได้ถึงจุดนี้ บางคนนะครับ เริ่มธุรกิจเนี่ยไม่ถึงปีครับ ปิดตัว แต่ตรงเนี้ยผมผมกล้าพูดเลยว่าสิ่งที่ผมยืนนะตรงเนี้ย มันคือบันไดก้าวอีกก้าวหนึ่งที่ผมกำลังเดินต่อขึ้นไป ซึ่งในอนาคตข้างหน้าเรามีการที่จะ วางแพทเทิร์นต่อในสาขาสองก็คือถนนกาญจนาอีก แต่ถามว่าสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่เราทำให้เราท้อไม่ได้แล้ว เรามองย้อนกลับมาว่าเรายังมานั่งคิดเรื่องท้ออีกเหรอไม่คิดแล้วครับท้อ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 มันมีอยู่ในใจทุกคนครับผม แต่ถามว่าถอยไม่ถอยอะอยู่ที่แต่ละคนแล้วครับจะคิด บางคนคิดว่าเอ้ยมันไม่โอเคแล้วถอย นั่นคือคุณยอมแพ้กับมันแล้ว คุณหันหลังกับมันแล้ว แต่ผมอะครับ ไม่ใช่ครับ ผมมองว่าถ้าหากว่าเราท้อเนี่ย เราท้อเรื่องอะไรอะเราท้อที่รถขายไม่ได้อะมันเกิดจากอะไรอะครับ มันเกิดจากตัวเราเหรอ มันเกิดจากระบบเปล่า เราเอามาแก้ไขครับ พอเรามาแก้ไขอะสิ่งที่มันท้อมันก็กลายเป็นสิ่งที่มันรู้สึกว่ามันมันคือสิ่งที่แค่แค่มันเป็นแค่บันไดเล็ก ๆ ที่ว่าเราก้าวข้ามไปไม่ถึงแค่นั้นเองครับ แต่ถ้าเราหลุดพ้นตรงนั้นไปปุ๊บคุณจะ success กับงานทุกอย่างแค่นั้นเองครับ เคยคิดจะเลิกกิจการไหม ผมเคยคิดก่อนที่จะเปิดเต็นท์ ตอนนั้นคือเป็นช่วงที่ว่าผมเอารถมาขายแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมขายไม่ได้เลยตั้งเดือนแล้วอ่ะสองเดือนก็ขายไม่ได้ เฮ้ยเราว่าเราไม่ใช่แน่เลย เราไม่เก่ง เราเราไม่ได้กับธุรกิจนี้แน่ ทำไมแบบว่าเรามาทำธุรกิจเนี่ยไม่เห็นเหมือนกับคนอื่นเขาเลย คนอื่นเขาทำได้ดีกว่าเยอะเลย คนอื่นเขาแบบโอ้โหดูดิ คนนี้เขาก็ทำได้แบบกิจการรุ่งเรือง เราจะทำได้อย่างเขาเหรอ มันก็กลายเป็นปมในใจที่ว่าเฮ้ยเราต้องไปแข่งขันเหรอ ไม่ใช่ครับ การแข่งขันอ่ะของตลาดอ่ะมันแข่งขันกันอยู่แล้วครับ แต่ผมไม่เลือกที่จะแข่งขันกับใคร ผมเลือกที่จะแข่งขันกับตัวผมเอง ผมตั้งเป้าหมายว่าผมจะต้องวิ่งเท่าไหร่ ผมตั้งเป้าหมายว่าผมต้องไปถึงจุดเพดานเท่าไหร่ ผมเอาแค่ว่าผมเอาเท่าที่ผมไหว แล้วผมทำให้มันสำเร็จ ทำให้มันสำเร็จ ให้รางวัลกับชีวิตไปเรื่อยๆนั่นแหละครับมันก็จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำงาน การทำงานถ้าเราเครียดกับการทำงานมากๆเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เราทำ ธุรกิจที่เราจะทำนั้นมันก็ไม่สำเร็จแน่นอนถ้าเราไม่ใส่ใจถ้าเราไม่รักกับธุรกิจที่เราทำนั่นแหละครับ เราท้อได้แต่เราอย่าไปถอย เราล้มได้เราต้องลุกได้ แค่นั้นเองครับผมและการที่เราจะทำอะไรขอให้เรามีเป้าหมายในชีวิต เราตั้งแผนมาเลยเป้าหมายในชีวิตเราไม่ต้องตั้งสูงครับผมเราค่อยๆแตะเป็นบันไดครับค่อยๆทำไปทีละ step ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารีบบินเกินไปโดยที่ว่าเราไม่มีแบบแผนหรือไม่มีระบบเวลาเราล้มเราจะเจ็บพอเจ็บแล้วเราก็จะท้อสุดท้ายเราก็จะกลับมาจุดเดิมจุดที่เราคิดว่าชีวิตแม่งน่าเศร้าซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เศร้า ชีวิตคนเราอ่ะ มันมีอะไรที่ทำได้มากกว่านั้น คนเราอ่ะหนึ่งสมองสองมือแต่สมองเราสามารถทำงานทำเงินได้มากกว่าการที่เราลงแรง การลงแรงคือเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการทำงานนั่นแหละครับแต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่เขามองว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน แรงของคนอยู่ที่แรงอยู่อยู่ที่ค่าของงานคือสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วอ่ะคือผมผมมองนะว่าทุกคนอ่ะผมมั่นใจว่ามีศักยภาพศักยภาพเหมือนกันหมด แต่แค่ว่าอยู่แค่ว่าคุณจะเลือกเริ่มมันเมื่อไหร่แค่นั้นเองครับนั่นแหละครับ ข้อคิดที่ผมจะฝากนะครับก็คือจริงๆแล้วอ่ะผมเคยเป็นคนหนึ่งที่เคยหมดหวัง เคยเป็นคนหนึ่งที่เคยท้อแท้กับการงานเคยท้อแท้กับชีวิต ว่าชีวิตคนเราทำไมแบบทำไมเราเกิดมาแบบนี้เราน้อยใจพ่อแม่ว่าทำไมพ่อแม่เราไม่ไม่มีธุรกิจที่ รวยหรือโตแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับพ่อแม่เอาเราเกิดมาถือว่าโอเคแล้วครับ แค่ว่าคุณเองอ่ะเรียนรู้กับชีวิตคุณอ่ะยังไงแค่นั้นเองครับทำยังไงก็ได้ครับ ให้ชีวิตคุณรู้สึกว่าคุณต้องมีวันพรุ่งนี้คุณต้องเดินหน้าคุณต้องห้ามเดินถอยหลังคุณต้องมองถึงเป้าหมาย และสิ่งเหล่านั้นอ่ะผลลัพธ์มันจะตามหาตัวคุณเองนั่นแหละครับ
ทุ่มสุดตัวท้อได้แต่อย่าถอย ล้มได้ต้องลุกได้ นี่คือนิยามการสู้ชีวิตของวัยรุ่นสร้างตัวคนนี้ แน่นอนเลยทีเดียวครับในอดีตเขาเคยทำธุรกิจที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ network หรือธุรกิจครอบครัวธุรกิจหมูสะเต๊ะซึ่งในใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเป็นที่รู้กัน แต่ ด้วยความที่เขามีบุคลิกที่เป็นบุคคลคิดนอกกรอบกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะลงทุนกล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทำให้มีวันนี้ได้นั่นก็คือเต็นท์รถมือสองของคุณณัฐพงษ์พงษ์ภักดีกุล คุณชายรัชดาเต็นท์รถมือสองครับ